ปู่เต่า พรานเฒ่าขี้เหล้าหลวง เช้าวันใหม่อันหนาวเหน็บด้วยมวลหมอกหนาที่ลอยตัวลงปกคลุมเหนือผืนหญ้าและยอดไม้ชุ่มน้ำค้างของบ้านชุนหวาย มีอันต้องแตกตื่น เมื่ออีเมะ สาววัยยี่สิบต้นๆซึ่งลงไปหาบน้ำเติมตุ่มดังเช่นที่ทำมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยวัยกระเตาะ ร้องเอะอะว่าพบร่างของคนตายนอนกายพาดริมตลิ่ง รายละเอียดไม่ได้พินิจให้ดีนักว่าเป็นใคร รู้แต่ว่าเป็นชาย ล่างท่อนบนพาดหาดหินท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปกระเพื่อมตามกระแสน้ำอันเย็นเฉียบ ที่คาดว่าตายแล้วเพราะด้วยอากาศหนาวเหน็บขนาดนี้คงไม่มีคนดีๆที่ไหนนอนได้อย่างนั้น นอกจากศพคนตายที่อุณหภูมิในร่างกายเย็นเฉียบไม่ต่างกัน ผู้ใหญ่ก้านในฐานะผู้ปกครองและยังเป็นพ่อของอีเมะ จึงรอช้าไม่ได้ตะโกนหาลูกน้องคนสนิทสมทบกับชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งที่หูผึ่งว่ามีคนตาย ตรงไปยังห้วยท้ายหมู่บ้านซึ่งตลอดเส้นทางไม่มีความรกร้างทุ่งหญ้าป่าโป่งมีบ้าง ทว่าก็ถูกตัดรอนจนโล่งหูโล่งตา ไม่นานก็ถึงที่หมาย และต่างส่งเสียงอื้ออึงหึงหึงปานผึ้งหลวง เมื่อพบว่ามีร่างคนนอนคว่ำหน้าอยู่จริงๆ กลิ่นโชยตลบฟุ้งจนต้องหันหน้าหนีหากแต่ไม่ใช่กลิ่นเน่ากินเลือดแต่เป็นกลิ่นเหล้า ปืนและย่ามเครื่องกระสุนพาดอยู่ไม่ห่างกายแต่มือกำไว้แน่นทั้งสองอย่าง ทดลองแตะๆตัวดูก็เห็นอย่างนุ่มและอุ่นน้อยๆ พลิกให้นอนหงายจึงรู้ว่าไม่ใช่ใคร ปู่เต่าพรานเฒ่าขี้เหล้าหลวงประจำหมู่บ้านนั่นเอง หือกูละนายใจแท้พวกมึงลองหาดูว่ารอบนี้แกไปล่าอะไรมา ผู้ใหญ่ก้านว่าคำสั่งนั้นบอกชัดว่าคุ้นชินกับเหตุการณ์เช่นนี้พอสมควร ครู่เดียวเสียงเอะอะจากคนหนุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งย้อนไปสำรวจทางต้นห้วยก็บอกให้รู้ว่าเจอแล้วเสือดำตัวเขืองนอนตาขุ่นลิ้นห้อย ชายโครงมีแผลฉกรรจ์หลายแห่งและยังมีมีดพานคมกริบปักคากลางอกอยู่อีกต่างหาก ไม่ต้องสงสัยให้มากความฝีมือพรานขี้เหล้าหลวงผู้ไม่เคยกลัวตาย และมักกระทำผิดธรรมเนียมพรานที่ยังนอนไม่ได้สติอยู่เบื้องหน้านี้อย่างแน่นอน เออเอาเอาช่วยกันหามทั้งคนทั้งไอ้ดำไปที่บ้านกูก่อนก็แล้วกัน พับผาสิวะทำไมกูต้องมีญาติแบบนี้ด้วยน้อ ผู้ใหญ่ก้านบนคันแล้วจึงหันไปตวาดใส่ลูกบ้านที่ยังจับกลุ่มซุบซิบนินทาว่า พอแล้วเลิกแล้วไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้ดูบ้านใครบ้านมัน ก่อนเพลเล็กน้อยปู่เต่าจึงเริ่มได้สติเปล่งเสียงคางโอยโอยเบาๆก่อนยันกายลุกขึ้นเรียกหาอีเมอะขอน้ำสักขันชาร้อนๆสักถ้วยพอให้สางเมา ราวกับเจ้าตัวรู้ว่าตอนนี้ตนเองอยู่ที่ไหน ไม่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าอย่างไรเสียหลังภาพตัดแกจะต้องถูกหามมาบ้านผู้ใหญ่ก้านหลานชายอยู่ดี ทำอีท่าไหนจึงไปนอนจุ่มน้ำเล่นแบบนั้นเล่าลุง เปี่ยวดำจับตายโหงขึ้นมาจริงๆมันจะยุ่งเอานะ ยุ่งอะไรวะยุ่งใคร ข้าตายก็ตายคนเดียวไม่ได้ลากเองหรือใครไปตายด้วยสักหน่อย ขอบใจมากเมื่อเอ้ยเองก็รักษาเนื้อรักษาตัวสักหน่อยก็ดีนะเป็นสาวนมตั้งเต่าแล้วหัดระวังตัวบาง ท้ายประโยคปู่เต่าบอกแกหลานสาวด้วยความเอ็นดูและเป็นห่วงผิดกับผู้เป็นพ่อที่กระแทกแดกดันปานไม่ใช่หลานในไส้ ปู่เต่ามีศักดิ์เป็นลุงของผู้ใหญ่ก้าน ก่อนแม่ของแกจะสิ้นลมได้ฝากฝังพี่ชายเพียงคนเดียวเอาไว้ว่า ต่อให้ปู่เต่าจะเป็นอย่างไรขอให้ดูใจกันไปจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง หากไม่ได้พี่ชายคนนี้แม่ของผู้ใหญ่ก้านที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือเสียบุพการีจากเหตุทุยโทนล่มเกวียนคงตายตั้งแต่เด็ก ปู่เต่ารับจ้างหาเลี้ยงน้องสาวจนกระทั่งตนเองและน้องได้ออกเรือน เรียกว่าเป็นพี่ชายแสนประเสริฐ แต่กับผู้ใหญ่ก้านกลับเป็นลุงที่น่ารำคาญเพราะวันๆปู่เต่าจะเมาตลอด ไม่เมาก็นอนไม่นอนก็เข้าป่าทั้งที่ยังเมาชาวบ้านลือหึงปานพึ่งแตกรังว่าน่าสังเวชผู้ใหญ่ก้านแท้ที่ญาติผู้ใหญ่ซึ่งเหลืออยู่เพียงคนเดียวไม่ได้ความไม่น่าเคารพเช่นนี้ คนเราจะเละเทะชีวิตล้มไม่เป็นท่านั้นย่อมมีที่มา ก่อนหน้านี้สมัยที่ผู้ใหญ่ก้านยังละอ่อน ปู่เต่าหาได้เป็นปู่เฒ่าขี้เหล้าเช่นทุกวันนี้ แกขยันทำมาหากินหาเก็บ หมดฤดูการไล่นาก็เข้าป่าถึงฤดูทำนาก็ออกแรงไม่เคยขาด แต่แล้ววันหนึ่งเมียคู่ทุกข์คู่ยากของแกเกิดถูกเสือขบตายขณะออกไปเก็บเห็ดกับชาวบ้านนับสิบ มันตบไม่เลือกคนขบไม่สนหน้าอินหน้าผม วันนั้นมีคนเจ็บหลายคนแต่ที่ตายมีเพียงคนเดียวนางลำไยเมียของปู่เต่านั่นเอง และนับแต่นั้นแกก็เลือกจะเมาอยู่ตลอดเวลาทรัพย์สินเงินทองที่มีก็ยกให้น้องสาวหรือก็คือแม่ผู้ใหญ่ก้านจนหมด ไม่เอาอะไรติดตัวนอกจากเสื้อผ้าปืนและเครื่องกระสุน เมาทุกวันเมาเช้ายันค่ำอาจเพราะอยากลืมว่าตนเองเป็นใคร อยากลืมว่าชีวิตนี้เสียใครไปแล้วก็เป็นได้ น้องสาวและน้องเขยเองก็ดีใจหายดูแลแกเรื่อยมาจนกระทั่งต่างคนต่างก็ตายจากกันไป ปู่เต่าจึงยิ่งเมาหนักกว่าเก่าเป็นเท่าตัว แม้แกจะเป็นคนขี้เมาแม้จะเดินแทบไม่ตรงทางแม้จะไร้ซึ่งคนให้ความเคารพ แต่แกก็จัดว่าเป็นพรานที่กล้าบ้าและเก่งกาจหาใครเทียบยาก ยกตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่ง ช้างเกเรพ่อตกมันบุกเข้ามาหมายทำลายทั้งขนอมท้ายไร่และพืชที่ปลูกไว้ของชาวบ้าน ที่สำคัญเจ้าของไร่เองก็อยู่ที่นั่นด้วย ทั้งปืนทั้งผาขอทั้งขอนไม้ที่พยายามตะเพิดให้มันหนีไปไกลๆแต่กลับไร้ผล ซ้ำมันยังม้วนงวงหูกลางหางชี้เหยาเข้าหาจนต้องแตกหือ เหตุการณ์นั้นก็ได้ปู่เต่านี่ละจบเรื่องให้ง่ายๆเดินตุปะตุเป๋หนีบลูกซองเดี่ยวสตีเว่นเก้าสิบสี่คู่ใจเข้าไปจนได้ระยะทั้งที่ชาวบ้านร้องห้ามกันเสียงหลง และจินตนาการว่าร่างแกคงแหลกยับเพราะพายเกเรตัวนั้น ปานจะพบคู่ต่อสู้ที่เหมาะสำหรับการรับงา ยาวใส่เช่นกัน ปู่เต่ายืนโอนเอ็นไม่มั่นคงตวัดปืนขึ้นเล็งแล้วลั่นเปี้ยงออกไป ในระยะเพียงสิบหลาหรืออาจน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ ผลคือพายเกเรชะงักทิ้งตัวตึงนั่งขาหน้าฉี ก่อนล้มคืนขาหลังสั่นละลิกอยู่คู่แล้วจึงนิ่งไป ตายสนิทเพราะกระสุนลูกโดดเจาะเข้าเนินน้ำเต้าเป็นแนวเฉียงขึ้นตามองศาและความสูงที่ต่างกันกระสุนทำลายสมองจนสิ้นท่า วีรกรรมนั้นควรเป็นเรื่องน่ายกย่อง หากไม่ใช่แกเองก็หงายท้องไม่เป็นท่าและหลับมันเสียตรงนั้น ใครเข้าใกล้ก็ดูได้ตั้งแต่ห่างกันเมตรสองเมตรว่าแกเมาอยู่นั่นเอง หรือจะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง วันนั้นปู่เต่านั่งดวลเหล้ากับเกอขาประจำที่ร้านเจ๊กเสง ผู้มีสาขาย่อยอยู่ทุกหมู่บ้าน มันเป็นช่วงเย็นย่ำมากแล้วไอ้ถังชาวบ้านกึ่งพานวิ่งน้ำตานองหน้ามาหยุดกลางหมู่บ้าน หลองแรกแหกกระเชอว่าเมียของมันถูกเสือโคร่งใหญ่ ขบแล้วลากคอหายเข้าป่าอีกฝั่งห้วยไปสดๆร้อนๆ ตัวมันไม่กล้าตามเพราะขณะนั้นมีดพานสักเล่มก็ไม่ได้เหน็บเอวไป เหตุเกิดตอนมันก้มหน้าก้มตาเก็บผักกูดอยู่ไม่ห่างกันนัก ได้ยินเสียงเมียร้องแอะเดียวหันมองก็พบว่าทั้งไหล่ทั้งคอถูกขย่ำลากลุยน้ำข้ามห้วยไปเสียแล้ว ปู่เต่าได้ยินดังนั้นก็ยกเหล้ากระดกอักๆจนเกลี้ยงขวดแล้วจึงกึ่งเดินกึ่งวิ่งตรงไปที่ห้วยทันทีปืนผาหน้าไม้ไม่ต้องกังวลแกไม่เคยปล่อยให้ห่างกายพกไปไหนมาไหนตลอดเวลา เสียงร้องถามตามหลังว่าแกจะไปไหนเย็นมากแล้วแกก็อุตส่าห์หันมาตอบหน้าซื่อตาใส ไปพาเมียไอ้ถังกลับบ้าน คันแล้วก็หายไปกับความสลัวลางที่อุบัติขึ้นอย่างรวดเร็วตามวิสัยช่วงโผเพ ข่าวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สมทบกันแบบซับซ้อน ลำพังเรื่องที่เมียไอ้ถังประสบเหตุหลายก็หนักหนาสาหัสพอแรง นี่คนที่ตามไปช่วยยังเป็นขี้เมาเบอร์หนึ่งของหมู่บ้านอีก จริงอยู่ว่าแกเก่งจริงอยู่ที่แกดวงเฮงแต่ครั้งนี้ทุกองค์ประกอบมันพร้อมจะลากแกไปสู่โลกหลังความตายทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโมงยามที่ผ่านหน้าไหนๆต่างรู้กันว่าค่ำมืดไม่ควรเลาะป่าจะด้วยเหตุใดก็ตามและเสือที่ลากเมียไอ้ถังไป ลองมันกล้ามากินคนแบบนี้ก็มีอยู่ไม่กี่กรณีเสือแก่เสือเจ็บหรือเสือผีเท่านั้นแล้วปู่เต่าแกจะเอาอะไรไปสู้ ใช้เวลากว่าพักใหญ่จึงรวบรวมความกล้าพร้อมอาวุธได้จำนวนหนึ่งซึ่งดวงตะวันก็หายลับจากเหลี่ยมเขาไปแล้ว ทั้งคณะตรงไปยังห้วยจุดเกิดเหตุตามที่ไอ้ถังบอก ที่นั่นพบร่องรอยการต่อสู้ซึ่งบอกชัดว่าเมียไอ้ถังเองก็คงดิ้นสุดฤทธิ์ก่อนจะร้องออกมา รอยลากที่ยาวข้ามห้วยไปถึงอีกฝั่งและที่สำคัญรองเท้าแตะเก่าๆคู่หนึ่งซึ่งเป็นของปู่เต่าถอดจอดเทียบท่าเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ นี่เป็นอีกหนึ่งลักษณะนิสัยเมื่อยามแกจะย่องสัตว์แกมักเดินไหนไปไหนมาไหนด้วยเท้าเปล่า ป่าหนึ่งว่าน้ำแหลมเหลี่ยมหินคมนั้นนุ่มไม่ต่างจากปุยนุ่น และรอยเท้าเปล่าๆของแกเองก็ตรงไปยังทิศทางเดียวกันกับรอยลากอย่างชัดเจน พรานผู้ชำนาญการแกะรอยที่มาด้วยในคณะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันแกเดินไปโดยไม่มีการย่องเดินไปโดยไร้ความลังเล ราวกับดูว่ายามนี้เมียไอ้ถังและเสือร้ายอยู่จุดใดของป่าใหญ่เสียอย่างนั้น ไฟฉายหลายกระบอกส่องไปรอบทิศพร้อมเสียงตะโกนโหวกเวกหาทั้งเมียไอ้ถังและปู่เต่าดังอึกทึกไปทั่วทั้งป่า ในเมื่อต้องตามหากันในยามกลางคืนก็ต้องเอาเสียงเข้าว่าตามคำแนะนำของพรานผู้หนึ่งซึ่งนับว่าทั้งเก่งและแก่ที่สุดในกลุ่ม เสียงอาจทำให้เสือตกใจคำรามโฮกแล้วหนีไปทิ้งเหยื่อให้นำกลับบ้าน หากแต่ไม่มีใครคำนึงถึงการกำจัดต้นตอหรือก็คือเสือตัวนั้นเลยสักคนเดียว ไม่นานทั้งคณะก็มีอันสะดุ้งโหยงเมื่อเสียงปืนแผดลั่นมาจากส่วนลึกของป่าคะเนเอาแล้วคงห่างไปไม่เกินเส้นเศษ ทุกคนเร่งตรงไปจุดนั้นทันทีภาพที่พบคือศพเมียไอ้ถังที่มีแต่รอยขบไม่ทันถูกแทะกิน ห่างกันราวเมตรเศษเสือลำบากตัวหนึ่งนอนแน่นิ่งสิ้นใจกระสุนเจาะเข้าหลังคอตัดกระดูกข้อต่อพอดี และมุมหนึ่งไม่ไกลกันนักปู่เต่านั่งชันเข่ามองมายังจุดนั้นด้วยอาการเรียบเฉยสีหน้าไม่มีความดีใจตกใจหรือใดๆให้เห็นเลย ชาวบ้านและพรานที่ตามไปด้วยต่างสรรเสริญแกแม้แต่ไอ้ถังที่น้ำตานองหน้าเพราะเสียเมียไป ยังอดชื่นชมแกไม่ได้ ทว่าอารมณ์ของทุกคนพลันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังเท้า เมื่อปู่เต่าเอ่ยขึ้นสั้นๆแต่แทงใจดำได้ถ้วนหน้า มันน่าดีใจตรงไหนคนบ้านเราตายไปอีกหนึ่งแล้วนะ ว่าแล้วแกก็เดินจากไปเงียบๆทิ้งให้ทุกคนได้แต่มองตามหลังด้วยอาการอีลักอีเหลือ จริงของแกแม้เสือจะตายแต่ใช่ว่าจะพาเมียของไอ้ถังกลับบ้านได้แบบเป็นๆ ถึงอย่างนั้นความสามารถปานปีศาจของแกก็ทำให้อดทึ่งไม่ได้ ปู่เต่าไม่มีไฟฉายแต่แกสามารถแกะรอยตามล่าจนเสือฆาตกรได้ก่อนที่มันจะเริ่มกินศพของหญิงเคราะห์ร้าย ฝีมือของแกไม่ธรรมดาจริงๆอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ย้ำชัดความเก่งกาจของเฒ่าขี้เมาผู้นี้ คือครั้งที่ฝูงวัวเลี้ยงปล่อยของชาวบ้านที่ให้อิสระในการหากินเดินเล็มหญ้าไปตามหลืบดอยสุดแท้แต่มันจะไปกินที่ไหนขอเพียงอยู่ในรั้วไม้ไผ่ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างล้อมดอยทั้งลูกเอาไว้ ถูกกระทิงใหญ่เข้ามาจับจองขวิดวัวหนุ่มตายไส้ไหลไปหลายตัว ที่เจ็บใจจนจำใจต้องฆ่าก็อีกมากซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อมันได้วัวสาวเป็นเมียกระทิงซึ่งมักหากินแบบเดียวๆจะแยกจากไป แต่นี่มันกลับอยู่เป็นราชาคองฝูงถึงขนาดเจ้าของวัวไม่กล้าเข้าใกล้ จะต้อนวัวกลับเข้าคอกใหญ่ท้ายหมู่บ้านก็ไม่ได้เพราะกระทิงหลายตัวนั้นดุเหลือเกินไล่ตะเพิดจนวิ่งป่าแตกกันทั่วหน้า ข่าวนี้ชาวบ้านที่เดือดร้อนมาขอให้ปู่เต่าช่วยด้วยตัวเองในตอนสาย ไม่ใช่การไปจัดการโดยไร้ซึ่งคนร้องขออย่างทุกที ปู่เต่าก็ตอบรับคำขอให้ช่วยนั้นด้วยเสียงห้วนๆสั้นๆว่าได้กูจะจัดการให้ ขันแล้วแกก็ชี้ปากลุกจากวงเล่าแล้วเดินดุ่มตรงขึ้นดอยไปทันที ชาวบ้านนับสิบเองก็ใช่จะทิ้งให้แกไปแล้วไปเลยเพียงลำพังตามไปด้วยเผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะได้ช่วยกันทันท่วงที ล่องรอยนั้นหาไม่ยากฝูงวัวที่ถูกกระทิงคองหากินอยู่ไม่ไกลนักเดินไต่ขึ้นเนินขึ้นเขาไม่ถึงชั่วโมงก็พบ ปู่เต่านั่งยองยองงนเงียนปานจะล้มไปทางใดทางหนึ่ง บนโขดหินริมผาซึ่งฝูงวัวหากินอยู่เบื้องล่างชาวบ้านซึ่งอยากอยู่ร่วมในเหตุการณ์เห็นชัดถนัดตาว่าทันทีที่แกจุดไฟสูดควันเข้าปอดจนอิ่มแล้วพ่นออกมาเป็นสายกระทิงโทนซึ่งไม่น่าจับสัมผัสถึงการมีอยู่ของแกได้หันขวับแงนหน้ามองพร้อมพ่นลมหายใจตามด้วยเปล่งเสียงร้องคำรามดังลั่นอย่างน่ากลัว เออเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวได้รู้กัน อยากรู้นักว่าเนื้อของมึงจะมันจะหวานสักแค่ไหน นายของมึงจะโผล่หน้ามาช่วยทันลูกปืนกูเจาะกะโหลกมึงหรือเปล่า ชาวบ้านสะดุ้งโหยงถามว่าแกคุยกับใครเพราะเบื้องล่างที่แกจ้องไปนั้นมีแต่สัตว์สี่เท้าคนที่ไหนไม่มีให้เห็น ก็คุยกับไอ้ที่อ้างตัวว่าเป็นบริวารเจ้าป่าเจ้าเขานั่นไงเล่า พวกมึงไม่ได้ยินมันพูดหรือ แกถามกลับโดยยังนั่งอยู่ในลักษณะเดิม มันพูดว่ายังไงชาวบ้านคนเดิมถามอีกน้ำเสียงกั้วหัวเราะน้อยๆเพราะคิดว่าเหล้าที่แกซัดแทนน้ำอยู่ทุกวันคงทำเส้นเสียไปแล้ว มันบอกว่าที่นี่ถิ่นมัน ถึงเขานับสิบสิบลูกในแถบนี้หรือแถบไหนก็เป็นถิ่นของมันและนายมัน ถ้ากูกล้าไปยุ่งด้วยจะขวิดให้ตายโหงให้กลายเป็นซากเป็นอาหารหมาในไปเสีย บ้า กูจะเอาสันโหนกมันมาปิ้งกินแกมเหล้าแล้วทิ้งซากให้หมาแทะบางคอยดูเถอะมึง หากจะนับเวลาที่ผ่านมาหลายปีครั้งนี้กะมังเป็นครั้งที่แกพูดมากที่สุด อาจเป็นเพราะเหล้าที่เพิ่งดวลไปได้ไม่เท่าไหร่ ยังไม่ถึงขีดที่ร่างกายกำหนดไว้กะมังแกจึงดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด ทว่าในท่าทีและคำพูดที่ดูไม่ต่างจากคนบ้ามันกลับแฝงเร้นด้วยความอำมหิตน่ากลัวปานสัตว์นักล่าที่ไม่เคยมีใครสัมผัสมาก่อน ว่าแล้วปู่เต่าแกก็ไต่ลงไปตามความลาดชันซ้ำยังมีทั้งหินและรากไม้จึงเป็นไปด้วยความทุลักทุเล ยังไม่ทันถึงครึ่งทางดีไอ้กระทิงผีตัวนั้นก็หันหัวแล้วพุ่งเข้าหาด้วยระยะห่างจากจุดที่มันยืนอยู่และจุดที่ปู่เต่ากำลังปีนลงไปเรื่อยๆไกลพอสมควรกว่าจะถึงตัวกันแกจึงเป็นฝ่ายเสียเปรียบพอดี ทุกคนคิดแบบนั้นและต่างตะโกนลั่นว่าอย่าเลยอย่าเสี่ยงชีวิตโง่ๆและอีกหลายคนก็ร้องแลกว่าแกเมาคงฟังไม่เข้าใจแล้วแน่ๆ แกพิจารณาอะไรไม่ได้แล้วเพราะจากที่เห็นคร่าวๆมาเดือขี้นกขนาดคนขาต้นเดียวเท่านั้นที่คั่นระหว่างทั้งคู่เอาไว้ และดูจะเป็นปราการเดียวที่ไม่แข็งแรงเอาเสียเลย ใครคนหนึ่งร้องลั่นว่าให้แกกลับขึ้นมาเสียเดี๋ยวก็ได้ตายโหงเท่านั้นเอง เสี้ยววินาทีต่อมาเสียงตึงสนั่นลั่นมาถึงผาด้านบนเมื่อขาดคำชาวบ้านที่ว่า กระทิงตัวนั้นใช้แรงทั้งหมดชนตูมเข้าอย่างจังทุกคนซึ่งแม้จะอยู่ชิดขอบผาทว่าก็ยังห่างจากระยะที่จะมองเห็นได้ชัด ดังนั้นจึงคิดไปตามๆกันว่าร่างของปู่เต่าคงยับพับห้อยอยู่ตรงนั้น สิ้นแล้วผ่านบ้าสิ้นแล้วผ่านขี้เมาสิ้นแล้วปู่เต่าที่เคยเดินตุปะตุเป๋ให้เห็นตั้งแต่เช้ายันค่ำตามหมู่บ้าน แต่แล้วในอีกอึดใจเล็กๆต่อมาเสียงปืนก็แผดลั่นมาจากด้านล่างและกระทิงใหญ่ก็ผะถอยหลังสะบัดศีรษะสาดเลือดกระจายเต็มผืนหญ้าไปหมด ต่อมาอีกทุกคนก็ได้เห็นปู่เต่าเดินเท้าเปล่าเลี่ยงเลียบตีนผาไปด้านข้างโดยไร้บาดแผลขณะเดียวกันแกก็หักลำและยัดกระสุนปอกใหม่เข้าไป วินาทีนั้นนั่นเองทุกคนจึงได้รู้ว่าชายชราขี้เมาเมื่อยามเผชิญหน้ากับสัตว์หลายนั้นแกร้ายกาจขนาดไหน ความสงบเงียบขรึมที่แสดงออกทางสีหน้าบอกชัดว่าแกไม่กลัวสิ่งใดเลย ตามซอกนิ้วมือทั้งซ้ายและขวาหนีบลูกกระสุนเอาไว้บอกชัดว่าแกพร้อมขนาดไหน การยิงหักลำยัดกระสุนนัดใหม่แล้วยิงและหักลำอีก ทุกอย่างเป็นจังหวะไม่มีติดขัดและทุกๆการยิงนั้นย้ำชัดว่าฝีมือของแกแม่นล้าวจับวาง กระดูกข้อต่อต้นคอหลังกะโหลกซอกลักแหลแดงกึ่งกลางซี่โครงระหว่างหลังและท้อง สามจุดนี้เท่านั้นที่แกเลือกยิงอย่างประณีตและรวดเร็ว เบ็ดเสร็จปู่เต่ายิงไปสี่นัดลวดและกระทิงใหญ่ที่ห้าวหาญบังอาจจะมาครองฝูงวัวเลี้ยงก็สิ้นท่าล้มลงตรงนั้นนั่นเอง หลังสิ้นเสียงปืนกระทิงสิ้นท่าและวัวแตกกระเจิงเพราะความตกใจจนชาวบ้านหลายคนกุลีกุจอตามไปไล่ต้อนให้กลับมารวมฝูงอีกครั้ง ปู่เต่าย่างสามขุมค่อมซากกระทิง แล้วจัดการเถือหนังตัดเนื้อหนอกหลังที่ใหญ่กว่าลูกแตงโม เจาะรูตัดไม้เสียบแล้วแบกกลับบ้าน ซ้ำยังทิ้งท้ายอีกว่าเขาเนื้ออะไรก็ตามแต่ของกระทิงตัวนั้นใครจะเอาก็เชิญได้ตามสบาย แค่วิชาพรานไม่ใช่อย่างเดียวที่ทำให้ปู่เต่ามีชื่อเสียงและไม่ใช่เรื่องที่แกเป็นคนขี้เมาหากแต่เรื่องวิชาอาคมซึ่งไม่ทราบว่าแกไปร่ำเรียนมาจากไหนและเมื่อใด มีครั้งหนึ่งหลังงานศพของชาวบ้านที่ตายกลางป่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่การตายนอกหมู่บ้าน จะมีป่าช้าฝังต่างหาก เพราะเชื่อกันว่าสิ่งที่จะติดมากับร่างเย็นชืดไม่ว่าสภาพไหนก็คือวิญญาณกลางป่าที่ตายก่อนหน้านั้น หรือก่อนหน้านั้นอีก ดังนั้นหากนำศพมาประกอบพิธีในหมู่บ้านท้ายที่สุดจะนำโชคร้ายมาให้ ทว่ามีอยู่ศพหนึ่งเป็นลูกชายของผู้มีอันจะกิน เจ้ายืนการอย่างเดียวว่าอย่างไรเสียจะไม่ให้ศพลูกชายตัวเองต้องนอนเน่าในหลุมนอกหมู่บ้าน ต่อให้ใครจะขานสักเพียงใดเจ้าตัวก็ไม่ยอมซ้ำยังเอาเรื่องหนี้สินที่ติดกันขึ้นมาอ้างซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย เวลานั้นหลานชายของปู่เต่าหรือก็คือผู้ใหญ่ก้านขึ้นเป็นผู้นำหมู่บ้านแล้วแกยึดสิทธิ์ขาดในฐานะผู้นำ ศพศพนั้นจะเป็นลูกใครก็ช่างเมื่อตายโหงนอกหมู่บ้านก็ต้องฝังที่ป่าช้านอกเท่านั้น จะใหญ่มาจากไหนจะร่ำรวยเพียงใดแต่สุดท้ายก็ต้องยอมให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ดี ก็ในเมื่อเขาเป็นผู้นำ ซึ่งยังเป็นคนเถนตรงดุดัน ศพศพนั้นศพของลูกชายผู้มีอันจะกินจึงลงหลุมดินกบหน้าอยู่กับซากผีอีกนับสิบที่ตายโหงในลักษณะเดียวกัน เรื่องมันขายว่าจะลงเอยด้วยดีแต่ไม่ใช่เลยตัวผู้เป็นพ่อเจ็บแค้นจนถึงขั้นคิดฆ่าแกงกันให้ตาย หลังผ่านสามวันซึ่งครบธรรมเนียมไว้ทุกข์กลางดึกคืนหนึ่งเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ เย็นนั้นไม่สิตลอดทั้งวันปู่เต่าไม่ไปไหนเลยกินเหล้าเฝ้าผู้ใหญ่ก้านอยู่ไม่ห่างตัวผู้ใหญ่ก้านนั้นแสนรำคาญใช่ว่าจะรังเกียจลุงเขาดูแลอย่างดีตามอัตภาพตามที่แม่สั่ง หากแต่การติดสอยห้อยตามประหนึ่งลูกน้อยแบบนี้มันผิดวิสัยปู่เต่าแกไม่เคยทำ กระทั่งหัวค่ำขณะล้อมวงกินข้าวปู่เต่าทักขึ้นด้วยเสียงอ้อแอว่าคืนนี้หากจะนอนให้นอนในบ้านอย่ามานอนที่ชานเรือนมันอันตราย ช่วงนั้นเป็นฤดูร้อนบ้านไหนๆก็หอบลูกหอบหลานมานอนรับลมที่ด้านนอกกันทั้งนั้น ผู้ใหญ่ก้านจึงปฏิเสธไป เป็นแบบนั้นปู่เต่าก็เงียบไม่พูดอะไรอีก จนกระทั่งเมียผู้ใหญ่เก็บสำรับนั่นละแกจึงขอข้าวเหนียวไว้ปั้นหนึ่งและบอกว่าจะขอนอนด้วยไม่กวนหรอก ขันเมื่อถึงกลางดึก ผู้ใหญ่ก้านได้ยินเสียงคนมาเรียกและจำได้ว่าเป็นเสียงของผู้มีอันจะกินซึ่งตัวผู้ใหญ่ก้านห้ามไม่ให้นำศพลูกชายเข้าหมู่บ้านนั่นเอง จังหวะที่เจ้าตัวจะลุกไปดูว่าดึกดื่นขนาดนี้มาเรียกหาด้วยเหตุอันใดใครเจ็บป่วยหรือเป็นตายร้ายดีประการใดอีกนั่นเอง ปู่เต่าซึ่งไม่ทราบว่ามานั่งอยู่ข้างมุ้งตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ขวาข้อมือไว้ร้องปามเสียงเข้ม กำลังที่ผู้ใหญ่ก้านจะถามตาก็มองเห็นเงาร่างของใครคนหนึ่งเข้า เงานั้นคับขายคับคาพินิจอยู่คู่จึงมั่นใจว่าเป็นตัวเองแน่ๆ ผู้ใหญ่ก้านมีอันสะดุ้งโหยงใครบางคนที่ก็คงไม่พ้นพ่อที่เคืองเรื่องศพลูกชายยิงใส่เงาร่างนั้นจนหงายท้อง คันแล้วก็ได้ยินเสียงวิ่งหายไปทางท้ายบ้าน เสียงปืนดังลั่นปานนั้นทางบ้านจึงตื่นรวมถึงคนข้างบ้านด้วยเช่นกัน ทว่าเมื่อติดคบติดใต้ดูแล้ว จุดที่เคยมีร่างที่ผู้ใหญ่ก้านเห็นว่าเป็นตัวเองถูกยิงนอนหงายท้องอยู่นั้น กลับมีเพียงข้าวเหนียวที่ผ่านการปั้น การขึงจนเป็นรูปร่างคน มีจุดดำๆตรงกลางอกเท่านั้น ถามเอากับปู่เต่า แกก็ไม่พูดอะไร บอกเพียงคืนนี้หลับได้ มึงพ้นเคราะห์แล้วเท่านั้น ผู้ใหญ่ก้านเชื่อเหลือเกินว่า ทุกอย่างที่ปู่เต่าทำเป็นการช่วยชีวิตตน เพราะแกรู้อยู่ก่อนแล้ว จะด้วยญาณวิเศษประเภทไหนก็ไม่ทราบได้ ด้วยว่าถามอย่างไรก็ไม่ได้คำตอบ และแกก็ยังเมาอยู่ตลอดเฉกเช่นเดิม เรื่องในคืนนั้นจึงจำต้องปล่อยให้เป็นปริศนาต่อไป จะเอาผิดคนยิงก็ไม่ได้ ไม่มีหลักฐาน ฝ่ายบิดาผู้เสียลูกคนนั้น เมื่อเช้ามาเห็นผู้ใหญ่ก้านยังสบายดีอยู่ ก็ถึงกับหน้าถอดสี และไม่เคยมายุ่มย่าม หรือขู่อาฆาตใดๆอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ